อ้าวต่อมา คุณอัมพารื่นใจดี ในหนังสือคนจะมีธรรมได้อย่างไร ท่านพ่อท่านพ่อครูกล่าวว่า ความรู้สึกสุขเวทนาไม่ใช่ความจริง เป็นความเท็จ อ่าเอออ่านจับความได้ดี ความรู้สึกสุขเวทนาไม่ใช่ความจริงเป็นความเท็จขอยืนยันว่าอาตมาพูดถูกต้องที่สุด ขอยกตัวอย่างประกอบเช่น ขณะที่เรารับประทานอาหารเราจะมีความสุข และยิ่งเป็นของชอบ หรืออยู่ท่ามกลางเพื่อนฝูงร่วมโต๊ะ ก็จะรู้สึกสุขกว่าปกติ ลูกเข้าใจดีว่างานเลี้ยงย่อมมีการเลิกรา เลิกงาน ความสุขนะเลิกงานความสุขช่วงนั้นก็หมด ก็หมดไป ถ้าความสุขนั้นไม่ใช่ของความจริงเป็นสิ่งเท็จแล้วขณะช่วงเวลานั้นความจริงคืออะไรคะ ตอบอันปลายนี่ความจริงคือความเท็จ นี่คือคำตอบของอาตมา ความจริงที่คุณรู้สึกนั่นแหละคือความเท็จ เป็นสุขัลลิกะ อลิกะนี่แปลว่าเท็จ สุขเท็จเท็จ สุขไม่มีทุกข์ไม่มีนี่คือปรมัตถ์นี่คือความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า สวรรค์ไม่มีนรกไม่มี สุขมันเป็นของเท็จแต่ท่านเรียกว่าทุกข์นี่เป็นอริยสัจ ทุกข์เป็นของจริงที่จริงยิ่งเพราะอะไรเพราะทุกข์นี่มันเป็นเรื่องของกิเลส ทุกข์นี่เป็นเรื่องของตัณหา ทุกข์นี่เป็นเรื่องของอวิชชา ทุกข์นี่เป็นเรื่องของอนุสัยมันติดอยู่ในจิตวิญญาณ มันโง่ดักดานโง่เก็บไอ้ความทุกข์นี่เลยกลายเป็นของจริงเหมือนคุณเข้าใจว่าความอร่อยมันจริงอะ นั่นแหละ เหมือนกันเลย อนุสัยมันไม่จริง กิเลสมันไม่จริงความสุขมันไม่จริงความทุกข์มันไม่จริง คุณว่าคุณอร่อยขออธิบายนิดหนึ่ง <coughs> คุณกินอ้าวกินชมพู่โอ้โหนี่น่ากินนะกรอบมันนี่สดสดใหม่ๆ กรอบถ้าคุณยิ่งชอบชมพู่ คุณก็อร่อย ชมพู่อันนี้ลูกนี้ ใครมากิน รสเดียวกันหมดใช่ไหม เจ๊แขกฝรั่งไทยยวนรัสเซีย อเมริกัน มากิน รสเดียวกันหมด แต่คนชอบเขาก็อร่อย คนไม่ชอบ เขาก็ไม่อร่อย
ครับ
ไอ้อร่อยไม่อร่อยนั่นแหละของเท็จ นี่แหละของคุณน่ะคุณว่าอร่อยแล้วเอาคืออะไรก็ของเท็จไง เพราะรสมันรสจริงมันคือรสนี้อันนี้ของนี้ของตามความจริงตามความเป็นจริงของมันรสอันนี้ เท่านั้น ฟังเข้าใจชัดไหม อ่าพวกเราชัดแต่คนที่อื่นที่ฟังนั้น ไม่ค่อยเข้าใจหรอก มันยากมันพลางมันบัง มันมันยากนะโลกุตตรธรรมพระพุทธเจ้า เพราะใครสามารถทำรสอร่อยนี่หายไปจากจิตหายไปจริงๆนะในจิตไม่มีรสอร่อยนี่เลย กลางๆเรียกว่าอุเบกขา รู้สึก ไม่มีอาการของรสอร่อยหมดไปจากจิตเลยเหลือแต่รสความจริงตามความเป็นจริง รสเดียว จึงเรียกว่าเอกคตาหรือเรียกว่าเวทนาหนึ่ง เป็นหนึ่งเท่านั้น จริงๆคนที่อวิชชาจะมีเวทนาสอง นะทเวธรรมา เพราะเวทนาสองเนี่ย ก็ทำเวทนาสองทวเยนะเวทนายะเวทนายะที่เป็นสองเนี่ย ทำให้เกิดเอกสโมสรนาภวันติ ทำให้เกิดเป็นรสเดียวคือรสแท้รสจริงรสเท็จรส สวรรค์หรือรส ทุกข์หรือนรกก็ตามทุกข์กับสวรรค์ทุกข์กับนรก สวรรค์สุขกับสวรรค์อะไรนี่ของปลอมทั้งนั้นมันคู่กันอันเดียวกันน่ะถ้าเข้าใจแล้วมันไม่ทำให้มันหายไปเลยอันที่มันไม่ใช่ของจริงอ่ะ คุณก็จบ ศาสนาพุทธจริงๆมีอยู่เท่านี้ แต่ยากมาก เดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วแค่นี้แหละไม่ไม่รู้แล้วเดี๋ยวนี้แค่ที่อาตมาพูดนี่ไม่รู้แล้ว เพราะอาตมาจะต้องใช้เวลานาน นานมากเลยนี่ถ้าเผื่อว่าอาตมาพยายามทำให้อาตมาอธิบายธรรมะอายุยืนไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปีอาตมาต้องอธิบายต้องฝืนอายุต้องพยายามอยู่จน เป็นอายุร้อยปีเนี่ยเพราะอาตมามาทำงานนี่ตั้งแต่อายุสามสิบหก ถ้าอาตมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ก็เลยสามสิบหกไปตั้งหลายปี ใช่ไหม ตั้งร้อยกว่าปีอาตมาก็จะจะทำ มันยากมาก ไม่ง่ายเลยทุกวันนี้ยังไม่กระดิกหูกันเท่าไหร่เลย ฟังแล้วยัง หูหักยังต่อกันไม่ได้สักคน มีมีต่อกันได้บ้างพวกเรา ค่อยๆมาต่อติดกันยังเนี่ย หูหักต่อกันติดยัง เออติดแล้วระวังอย่าให้มันงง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 ให้มันเรียบร้อยนะให้มันเป็นหูที่เรียบร้อยสนิทเนียนเลยนะ อืม อันนี้ของคุณอภารื่นใจดีสงสัยว่าไอ้เป็นธรรมะอร่อยมันคืออะไรคะ ยังอยากต้องตั้งใจฟังดีๆนะ คุณรัชตะเตโชคุต มีสาม สามคำนะชื่อ มีสามชื่อสามนาม มีนามต้นนามกลางนามปลายด้วย กราบสมณะพ่อท่านที่เคารพ รู้สึกความโลภในทรัพย์น้อยลงมากโอ้สาธุสาธุ จะเกิดอาการเบื่อ ไม่ใช่แบบโลกเขาเบื่อกัน ไม่ใช่แบบโลกเขาเบื่อเบื่อโลกโลกเนี่ยเบื่อคือเบื่ออันนี้ไปชั่วคราวอะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ หมุนกลับมาใหม่ แต่คนอันนี้มันเขาเขาก็จะรู้สึกของเขานะว่ามันไม่ใช่เบื่ออย่างนั้นนะมันคงเบื่อโลกุตระเบื่อแล้วเบื่อแล้วเบื่อเลยอะ เบื่อไม่ใช่แบบโลกเขาเบื่อกันมองได้เปิดเพราะทรัพย์ที่เคยหวง สิ่งที่เคยห่วงก็น้อยลงมากเช่นกันวงเล็บปิด แต่กลับมีอาการหดหู่ เบื่อแล้วก็อาการหดหู่ หงุดหงิดฟุ้งซ่าน โอ้โห ทำไมถึงมีหลายอย่างนะ ล้วนแล้วแต่เป็นอาการที่มันทุกข์ทั้งนั้นนะหดหู่หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจโอ้ กับสิ่งที่มากระทบ ในในวงเล็บ เรื่องครอบครัว นี่ คุณยังดีนะคุณยัง ตีกรอบเขาได้ว่าอะไรเนาะทำให้เราหดหู่หงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญใจที่แท้เรื่องครอบครัว คุณอยากเอาครัวมาครอบหัว ก็เป็นอย่างนี้แหละ นะ กับสิ่งที่มากระทบในเรื่องครอบครัว ควบคุมอารมณ์ของจิตไม่ค่อยจะได้ และก็รู้อยู่ว่าถ้าเราออกจากเรือนไปหาโมกขธรรม อาการทั้งหลายนี้มีโอกาสหมดไปเออ คงจะจริงอย่างที่คุณว่า แต่ความผูกมัดของจิตมาร รู้ด้วยว่ามารจิตมารมันมัดไว้ แต่ความผูกมัดของจิตมาร ทำให้ไปไม่ได้เลย วงเล็บเปิด ใคร่ครวญมาหลายครั้งแล้ววงเล็บปิด สมณะพ่อท่านมีวิธีอย่างไรช่วยชี้แนะด้วยเถิดขอรับ เห็นใจเห็นใจเห็นใจ น่าเห็นใจ อาตมาพูดไปแล้วเหมือนจะเป็นคนใจดำ ฟังดูดีๆ เอาอย่างนี้ ถ้าครอบครัวของคุณเนี่ย ดูจริงๆนะดูครอบครัวของคุณความเป็นอยู่ของครอบครัว จะเป็นลูกเต้าเหล่าหลานก็โตพอแล้วแม้จะปัญญาเขาก็มีอาชีพมีการงานมีความรู้หรือว่าทำงาน พึ่งตนเองรอดเหลือเฟือเผื่อแผ่ลูกหลานได้อีก ลูกหลานก็ไม่ต้องน่าห่วง เขาก็ช่วยตนเองได้พอดีพอควรแล้ว จบ คุณอย่าไปห่วงจนกระทั่งอาการเกินการไป นะเลี้ยงลูกให้รู้จักโต เลี้ยงพ่อแม่ให้รู้จักตาย นะนี่อาตมาเคยพูด ลูกมันโตมันมีวัยหรือว่าช่วยพอจะจะ ช่วยตัวเองได้แล้วพอนั่นเป็นหน้าที่ที่คุณมีลูกคุณต้องช่วยอย่างนั้น เป็นภาระเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แน่นอน คุณทำแล้วเสร็จ หรือแม้ปัญญาก็ตาม ว่าเออถ้าเขาอยู่โดยไม่มีเราเขาก็มีความสามารถมีความรู้หรืออยู่กับลูกๆลูกก็เลี้ยงได้ ถ้าอย่างนั้นคุณออกมาเลยไม่ผิดไม่ใจดำอะไรเลย นะ ไม่ใจดำอะไรเลย แต่ถ้าเผื่อว่า มันยังจะต้องเป็นภาระอันหนักเขาไปไม่รอดลูกเขายังเล็กๆหรือว่ายัง เป็นภาระจริงๆเมียก็พึ่งไม่ได้ ช่วยไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ เวรใครเวรมัน วิบากใครวิบากมันคุณก็ต้องอยู่ไปจนกระทั่งชั่วชีวิตคุณแหละ จนตายจาก แต่ถ้าไม่ไม่แล้วนี่นี่อาตมาแนะนำให้อย่างจริงใจนะ อย่างเป็นวิธีทุกคนฟังแล้วจะอยู่ในจะอยู่ใน เนี่ย จะอยู่ในนิยายเรื่องนี้อย่างนี้อ่ะ ตามที่อาตมาว่าเนี่ย นี่ถ้าอาตมาไปขยายเป็นนิยายก็อาจจะแข่งกับบุพเพสันนิวาสเขาได้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเพราะเพราะแค่นี้อาตมาว่าขยายได้